สวัสดีครับ ผมนาย Tanee NAVIAUPATOM รหัสนิสิต 6130302339 ที่ 13 ครับ ครับ ข้อ 5.6 นะครับ เครื่องเจาะสามารถสร้างแบบจำลองเป็นระบบที่มี 2 องศาอิสระดังรูป ข้อ 5.6 เมื่อมีแรงในแนวตามขวางกระทำต่อมวล m1 และ m2 ทำให้เกิดการโก่งตัวในแนวด้านข้าง และเกิดการเชื่อมโยงพิกัดเชิงสถิต ถ้าระบบมีความต้านทานการดัดดังนี้ นี่คือค่าที่โจทย์ให้มานะครับ k11 k12 เท่ากับ k21 k22 จงหาความถี่ของเครื่องเจาะ ก็อย่างแรกก็หาสมการการเคลื่อนที่ในรูปของแมทริกซ์ก่อนนะครับ ก็เขียนแมทริกซ์ก็เป็น m1 0 0 m2 ก็เป็น x 1 double dot x 2 double dot บวกกับ k 1 1 k 1 2 k 2 1 k 2 2 x 1 x 2 เท่ากับ 0 แล้วก็หาความถี่จากสูตร x 1 เท่ากับ x 1 sin โอเมก้า t บวกฟรี x 1 double dot เท่ากับลบโอเมก้ากำลังสอง x 1 sin โอเมก้า t บวกฟรี x 2เท่ากับ x 2 sin โอเมก้า t บวกฟรี x 2 double dot เท่ากับลบโอเมก้ากำลังสอง x 2 sin โอเมก้า t บวกฟรี แล้วก็จากข้อนี้นะครับกำหนดให้ m1 x 1 double dot บวก k 1 1 x 1บวก k 1 2 x 2เท่ากับ 0 ให้อันนี้เป็นสมการที่ 1 นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น m 2 x 2บวก k 2 1 x 1บวก k 2 2 x 2เท่ากับ 0 เป็นสมการที่ 2 ก็เราก็จะแทน x 1 double dot x 1แล้วก็ x 2แทนลงในสมการที่ 1 นะครับ ก็จะได้เป็นลบ m 1โอเมก้ากำลัง2 x 1 sin โอเมก้า t บวก phi บวกกับ k 1 1 x 1 sin โอเมก้า t บวก phi บวกกับ k 1 2 x 2 sin โอเมก้า t บวก phi เท่ากับ 0 จัดรูปใหม่ได้เป็นลบ m 1โอเมก้ากำลัง2บวก k 1 1 x 1บวก k 1 2 x 2เท่ากับ 0 ให้เป็นสมการที่ 3 แล้วก็แทน x 2 double dot x 1 x 2แทนลงในสมการที่ 2 นะครับ ก็จะได้เป็นลบ m 2โอเมก้ากำลัง2 x 2 sin โอเมก้า t บวกกับ phi บวกกับ k 2 x 1 sin โอเมก้า t บวกกับ phi บวกกับ k 2 2 x 2 sin โอเมก้า t บวก phi เท่ากับ 0 จัดรูปใหม่ได้ k 2 1 x 1บวกกับลบ m 2โอเมก้ากำลัง2บวก k 2 2 x 2เท่ากับ 0 แทนเป็นสมการที่ 4 ต่อมาเอาสมการที่ 3 กับสมการที่ 4 มาหาเป็นเมทริกซ์นะครับ ก็จะได้ลบ m 1โอเมก้ากำลัง2บวกกับ k 1 1แล้วก็อันนี้เป็น k 1 2แล้วก็ k 2 1นี่เป็นลบ m 2โอเมก้ากำลัง2บวก k 2 2เป็น x 1 x 2เท่ากับ 0 ก็คูณลงลบคูณขึ้นนะครับ ก็จะได้ลบ m 1โอเมก้ากำลัง2บวก k 1 1คูณกับลบ m 2โอเมก้ากำลัง2บวก k 2 2ลบ k 2 1 k 1 2เท่ากับ 0 จัดรูปได้เป็น m 1 m 2โอเมก้ากำลัง4ลบ m 1 k 2 2บวกกับ m 2 k 1 1โอเมก้ากำลัง2บวก k 1 1 k 2 2ลบ k 1 2กำลัง2เท่ากับ 0 แล้วก็เอาไปแทนในสูตรลบ b นะครับ ก็เป็นโอเมก้ากำลังสอง เท่ากับลบ b บวกลบ root b กำลังสองลบ 4ac ส่วนด้วย 2a แทนในสูตรผลต่างก็จะได้โอเมก้ากำลังสองเท่ากับ แทนลบ b เป็น m1 k 22บวก m2 k 11บวกลบ root m1 k 22บวก m2 k 11กำลังสอง ลบ 4ac m2 คูณกับ k 11 k 22ลบ k 12ทั้งหมดกำลังสอง ส่วนด้วย 2a ส่วนด้วย2คูณ m1 m2 ก็ต่อมา ก็แทนค่าแต่ละตัวลงไปในสมการนะครับ แทนตัวแปรแต่ละตัวลงไป ตามที่โจทย์ให้มานะครับ ก็จะเป็น โอเมก้า1ลบ2ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ m1 ก็เป็น 96 ส่วน 7 m1 EI ส่วน L กำลัง3บวก k 22ก็เป็น 768 ส่วน 7 m2 EI ส่วน L กำลัง3บวกลบ รูท96 ส่วน 7 m1 EI ส่วน L กำลัง3บวก 768 ส่วน 7 EI ส่วน L กำลัง3ทั้งหมดกำลัง2ลบกับ 4 m1 m2 คูณ 96 ส่วน 7 คูณกับ 768 ส่วน 7 EI ส่วน L กำลัง 3 ทั้งหมดกำลัง 2 ลบกับ มาต่อข้างล่างนี้นะครับ ลบกับ ลบ 240 ส่วน 7 ทั้งหมดกำลัง 2 EI ส่วน L กำลัง 3 ทั้งหมดกำลัง 2 ส่วน 2 ส่วน 2 m1 m2 ก็จะแทนค่าโอเมก้า 1 2 กำลัง 2 ออกมาได้เป็น 48 ส่วน 7 m1 m2 คูณ EI ส่วน L กำลัง 3 คูณกับ m1 บวก 8 m2 บวกลบรูท m1 ลบ 8 m2 ทั้งหมดกำลัง 2 บวก 10 m1 m2 ทั้งหมดกำลัง 1 ส่วน 2 เสร็จแล้วครับ